สวัสดีครับคลิปนี้นะครับอยู่กับผมนะครับเซียนแว่นโคราชนะครับอยู่กับช่อง YouTube พันเอกพันโท
แหวกแนวให้กับทางด้านนักมวยเราครับเพราะว่า
พีเค Channel นะครับ ผมก็จะพามาดูนะครับ
แบบนี้ครับไม่มีที่ไหนจัดครับที่นี่ที่เดียวและครั้งแรก
การเตรียมตัวนะครับ พร้อมลุยนะครับของเจ้าทรัพย์สิริ
และก็จะมีครั้งต่อๆไปครับรายการนัดตัด
ควายงามปีรัตฟาร์มนะครับนี่เจ้าพันตีเอา
ที่สิบเจ็ดสิงหาครับค่ายมวยไหนที่มีคู่มวยเล็กๆคู่มวยต้นกล้าครับที่พร้อมจะนำเสนอให้กับทีมงานเราประกบประสานให้กับท่าน
มามั่วอะไรตรงนี้นี่โอ้ อะ นี่นะครับ เจ้าทรัพย์สิรินะครับ นี่เป็นวันฉลองพรสิรินะครับ ก็มาช่วยมาเตรียมตัวนะครับ
อ่ะก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันครับเดินทางมาได้ครับสะดวกวันที่สิบเจ็ดครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ไฮไลท์นะครับแต่ว่าคลิปนี้นี่ยกแรกนี่ผม
เรียนเชิญหัวหน้าค่าย หัวหน้าคณะนักมวย
ผมลืมถ่ายมานะครับให้ดูยกที่สองยกที่สามนะเพราะว่า
นะครับเสนอชื่อมาทางทีมงานครับสสมานการเม้นเราจะประกบประสานไว้ให้
วันนี้นี่จะชกกันในสามยกนะครับ
ชกกันในวันที่ สิบเจ็ดสิงหาครับที่นี่ครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที
สุ่ขได้เมื่อเล่าถนนกันและประพฤติบางแคครับ
ค่ายมวยเวทีมวยค่ายสอสมานกาเมนนะครับเดี๋ยวไปดูยกที่หนึ่งกันเลยครับอ่ะ
ก็ฝากกันด้วยครับสำหรับรายการมวยนัดต่อไป ดาวรุ่งครับวันนี้
มาดูยกที่หนึ่งกันเลยนะครับ
ทีมงานเราพร้อมไฟตู้ครับ ยกที่สองครับ
นี่ก็เป็นยกที่สองนะครับฝ่ายน้ำเงินคู่ชกของเจ้าทรัพย์สิรินี่ก็เป็นเพชรฝั่งโขงนะครับสอสมานกาเมนนะครับก็เป็นต้นกล้ามวยไทยของ เสียสมานบุญยอนะครับ นี่นะครับ เจ้า ทรัพย์สิริสีแดงนี่ เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เพชรฝั่งโขงก็ตั้งรับจับทางนะครับนี่ตั้งรับเจ้าทรัพย์สิริเปิดเกมเดินชนเดินปั้มเดินตีนะครับ อ้าวแยกออกไปก่อนแยกออกไปก่อนครับจังหวะนี้
ผู้บรรยายบอกบรรยายไม่ทันอาวุธมวยครับออกต่อเนื่องครับ
เจ้าทรัพย์สิรินะครับ เปิดเกมเดินเข้าหานะครับ ปั้มรัดฟัดตีไปเรื่อยนะครับส่วนเจ้า เพชรฝั่งโขงนะครับก็อาศัยจังหวะหลักเหลี่ยมนะครับดัก
สองเอา
ออกแข้งซ้ายแข้งขวาสลับนะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับเพชรฝั่งโขงก็ไม่ธรรมดานะครับนี่
โอ้มันคงมาทันทีแม่ เอาละครับ
ต่อยเลยต่อยเลย
ดูทีมงานครับดูทีมงาน เอาซับทีเดินหาเตะขวาไปเตะขวาว่าไงครับคุณอ๋อ
โอ้
เลือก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 
ผู้ ผู้บรรยายนี่ตามอาวุธไม่ทันนะครับตอนนี้ออกแข้งซ้ายเพชรผักโขง
ขวายาวขวายาว
แม่เจ้าทัพทีเตะขวาต่อด้วยซ้ายเพชรผักขวาง
ต่อยมันก่อนเร็ว
เตะขวาไม่
ขวาไม่โดนมืดไป
ต่อยมันก่อนไม่ได้เดิน
ไม่ถึงนะครับเจ้าทรัพย์สิริผ่อนแล้ว
โอ้ยเดินแล้วเดินหมดแล้ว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 
โดนหมัดขวาที่หนึ่งทีทรัพย์สิริเดินยังเดินหาอยู่เตะ
หมดแล้วแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
โดนเตะสกัดจากเจ้าเพชรฝั่งโขง
จับ
ว่ายังไงทรัพย์สิริเดินหา
จับ
ที่หมัดไม่ถึงนะครับทรัพย์สิริถีบเข้ามาเพชรฝั่งโขง
หมดยกที่
หมดยกที่
เท่าไหร่ไม่รู้
หมดยกที่สองครับ
เอ้ยหมดยกเท่าไหร่ก็ช่างมันเดี๋ยวก็
ยกสุดท้ายนี่
มาดูยกสามยกสุดท้ายนะครับ
รู้ว่าใครจะหนักใครจะแรงต้องดูยกสุดท้ายยกที่สามครับ
ยกสุดท้ายครับ
ดูเกมว่าวันฉลองสั่งทรัพย์สิริว่ายังไง แล้วทางมุมน้ำเงินเพชรสังวานสั่งเจ้าเพชรฝั่งโขงว่ายังไง ยังขยับเข้าหาบ้างอยู่ กดลงมาไม่ได้นะครับนี่เตะขวาต่อยมานะครับเตะขวาเข้ามา พยายามจะเกี่ยวขาแต่ไม่ลงนะครับนะเจ้าทรัพย์สิริลุยนะครับเตะบนเตะสกัดครับเตะซ้ายโดนทีนะครับเจ้าเพชรลำเพชรฝั่งโขง ว่าไงทรัพย์สิริ เจ้าเพชรฝั่งโขงเพชรฝั่งโขงอยู่ข้างล่าง
แกว่าละเอียดครับเจ้าทรัพย์สิริออกเดินมาแล้วก็เดินเข้าหานะครับเจ้าทรัพย์สิริโอ้โหดูเข่าของเจ้าเพชรฝั่งโขงตั้งรับไว้ ดูว่าคู่นี้ครับน่าจะได้เจอกันอีกแน่นอนครับคู่นี้ครับแม่เอาวงในดูวงในบาทเดียวใครจะรีบแม่
ยังไม่รู้ใครเป็นใครนะครับโดนเตะสกัดไปเจ้าทรัพย์สิริขยับเข้าหาว่าไงทรัพย์สิริเดินเตะสกัดซ้ายไปเตะขวาขึ้น ทรัพย์สิริว่าไง โอ้โหจิตใจมุ่งมั่นเหลือเกินครับเด็กคนนี้อนาคตไกลแน่นอนนะครับทั้งสองมุม ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับทั้งมุมน้ำเงินแล้วก็มุมแดงนะครับว่ายังไง ฝั่งของน้ำเงินสั่งให้ถอยแดงบอกให้ลุยเตะขวาไป ว่ายังไงตั้มอยู่ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะครับนะ สุดท้ายปลายยกครับดูว่าสุดท้ายปลายยกจะเป็นยังไงครับ
ไม่ลงนะครับเจ้าเพชรฝั่งโขงไม่ยอมลงนะครับ เจ้าทรัพย์สิริพยายามจะเหวี่ยงนะครับไม่ลงครับไม่เป็นไรครับขยับเข้าหาเจ้าทรัพย์สิริเดี๋ยวเตะเข้ามา เสียงระฆังเมื่อไหร่ไม่รู้
แม่
ไม่มีใครได้ยินเสียงระฆังนะครับ
สนุกสิครับแบบนี้
เอ้า ตบมือให้กับนักมวยทั้งคู่นะครับตบมือตบมือ สุดยอดนะครับ ไปที่มุมน้ำเงินครับเพชรฝั่งโขงสอสนองการเดินเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป ไม่เสียใจลูกไม่เสียใจนะครับทรัพย์สิริทำดีแล้วนะครับ
มีโอกาสเจอกันใหม่นะครับมีโอกาสเจอกันใหม่คู่นี้นะครับ
คู่นี้นี่ผมคิดว่าน่าจะได้เจอกัน
น่าจะ rematch ในห้ายกนะครับห้ายก rematch แน่นอน
รายการใดรายการหนึ่งแน่นอนครับ
อ้
ถูกต้องครับรับ
อาจจะเป็นรายการ
าว
อาชีพรับอาชีพจาก
สวยงามสวยงามนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร
เสียร้องครับ
เสียร้องต้องให้ถูกข้างนะครับใครชนะสามพันนะฮะ
เออวัดฉลองอย่าโกงนะเออ ตอนนี้
ต้องถูกสีถูกข้างนะครับ
ทางเมืองนอก
เอาคนแพ้รับไปสองหมื่นบาทเออสองพันครับ
ดูอยู่
คนชนะรับไปสามพันบาท
สามพันบาทครับนี่ เดี๋ยวนะไอ้ตัวเล็กนี่ใครเนี่ยไอ้เสื้อดูเงินนี่ใคร
ไอ้ตัวนี้จะขอส่วนแบ่งครับ
อ๋อมาขอแบ่งโอ้ยหมอนี่นะ
เอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปถ่ายรูปคู่ด้านหน้า
ถ่ายรูปเป็นที่ระทึก